ดื่มนมวัวแดง พวกเราแข็งแรง ดื่มนมวัวแดงกันเถิดของไทย เพราะมันอร่อยจากโคนมในเมืองไทย เศรษฐกิจสดใสร่างกายแข็งแรง เศรษฐกิจสดใสร่างกายแข็งแรง
นมสดไทยเดนมาร์กสัญลักษณ์วัวแดง เพื่อคนไทยแข็งแรง เพื่อเศรษฐกิจไทยแข็งแรง
นี้นะ ถ้าใครมาแตะต้องตัวเอง นั่นละเนื้อคู่เองละ
ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัยก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน
เป็นไงไอ้จอยมันปัญหาเยอะเหรอ
เช้าวันใหม่ รับข่าวสารทันสมัยกับไทยทีวีสีช่อง 3 7 นาฬิกาก้าวข้ามอนาคต สดทุกสถานการณ์ เพราะเราย่อโลกย่อเมืองไทยไว้ในเหตุบ้านการเมือง 7นาฬิกา50 นาทีพบกับแมกกาซีนวาไรตี้ทางโทรทัศน์โฉมใหม่ ทันสมัยรอบรู้ดูผู้หญิงผู้หญิง และ8นาฬิกา40 นาทีพบการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ กับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้หญิงยุค 2000 ในรายการผู้หญิงอยากรู้100%อย่าพลาดทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง 3
การได้ลองอะไรใหม่ๆทำให้ดิฉันพบสิ่งที่ดียิ่งกว่า ที่คิดว่าดีที่สุด ดิฉันจะพิสูจน์ให้ดูค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูพร้อมๆกันค่ะ
มอง ดูเจอรุ้งตัวกลมๆลอยไป ดังฝันที่วับวาวพราวใส เก็บเธอไว้ชื่นชมได้ไหม ได้แต่เอื้อมมือคว้าไป ฝันใสๆไม่นานก็กลับ say goodbye ฟองสวยงามไม่นานกลับทำร้าย อยากจะขอรักนี้ไม่มีฟองดีกว่า ยังเฝ้าหา หารักที่มันคง อย่าไปหลงฟองสวยที่ได้แต่ไขว่คว้าปรารถนา รักนี้ไม่มีฟอง ฉันเฝ้ารอ
หน้าใส ๆ ด้วย Smooth E โฟมไม่มีฟอง
หอมน้ำมันเจียวเอาเรื่องขนาดนี้ น้ำซุปเข้มข้นอร่อยพอดีพอดี ใหม่มาม่าครบรสอร่อยเข้ม
ในใจค หนึ่งในใจเขา หนึ่งในใจเสมอ หนึ่งในใจคุณ
อังสุมาลิน
ใครก็อยากมีความทรงจำดี ปลาทูน่า TCB
เหมือนได้เติมสีสันให้ชีวิตเลย ปลื้มที่สุดเลยค่ะ
ดีจัง ขนาดผมทำสีก็สุขภาพดีขึ้นได้
แพนทีนคัลเลอร์แคร์แชมพูและครีมนวดผม วิตามินคอมเพล็กซ์และคัลเลอร์ชายบำรุงผมเสียจากการทำสีให้กลับมีสุขภาพดีสดใสอีกครั้งแพนทีนคัลเลอร์แคร์ดูแลผมทำสีโดยเฉพาะ
ผมทำสีสุขภาพดีชีวิตมีสีสันขึ้นเลยค่ะ
หมดกังวลกับโมเดสปิริตที่มั่นใจด้วย Four Wall ร่องกั้นสี่ด้าน อิสระสดใสของวัยแรกสาว
ซิตราไวท์ช่วยผิวขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ
กับผิวขาวเนียนนุ่ม ตลอด
ซิตราไวท์บิวตี้โลชั่น
เตรียมตา เตรียมใจไว้ลุ้นความรวยกับโฟร์โมสได้ทุกครั้งทุกกล่อง รวมมูลค่า 135 ล้านบาท หมดเขต 30 กันยายนนี้
มาดูกันเลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่เชื่อ คงต้องรับ Bridge Excel ใหม่ ไปลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองแล้วล่ะค่ะ
ผีตัวไหนที่ว่าน่ารักก็ไม่สู้ผีจีนตนนี้ ชาคริตแย้มนามกับลับเฉพาะคนรู้ใจจันนี้
คนรู้ใจ